สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับท็อปฟาร์มเห็ดดูดี วันนี้นะครับเราจะพามานำเสนอวิธีการ เคลียร์ก้อนนะครับ หลังจากที่เราได้เก็บเห็ดของเราไปรับประทานเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาทำยังไงกับก้อน ที่เราเคยปลูก ตรงนี้กันต่อนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นดอกเห็ดที่เราพร้อมที่จะรับประทาน เราก็จะทำการ หักมันเสร็จก็กิน กินลงไปนะครับปุ๊บ พอเรากินเสร็จปุ๊บเราจะเหลือ ก้อน ที่เรามีกาบมะพร้าวทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้เหลืออยู่ และอย่างก้อนนี้นะครับเราจะทำการคลุมหน้าด้วยดิน ซึ่งแล้วแต่ว่าใครมีอะไรนะครับกาบมะพร้าวสับหรือว่าดินก็ได้นะครับ ได้สองอย่างเลยนะครับ หลังจากนั้น เราจะทำการ เคลียร์ เราจะทำการเคลียร์ด้านหน้ามันออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการ บีบมันเล็กน้อย ครับ ก็ ทำการแงะมันออกมาเลยนะครับ นี่นะครับมันที่เราเห็นปุ๊บมันจะเป็นลักษณะของ เส้นใยที่มันเดินเป็นเนื้อเนื้อเห็ด อยู่ตรง อยู่ตรงขี้เลื่อยตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้มันลักษณะมันจะเป็นเนื้อแข็งๆหน่อย ซึ่งมันไม่ใช่เส้นใยที่อ่อนนุ่มตอนที่เราทำการคลุมใยตอนแรกนะครับ ลักษณะมันจะต่างกัน อันนี้เราจะแงะออกให้หมดเลยนะครับ ทำการเคลียร์ออกให้หมดเลย ถึงแม้ว่ามันจะไปถึงตรง ขี้เลื่อยตรงนี้ก็ตามนะครับก็ไม่เป็นไร ครับ นี่นะครับเราได้เคลียร์ ออกหมดแล้ว นะครับ จะเห็นตรงเนื้อขี้เลื่อยเลยนะครับ อันนี้สำหรับตัวที่เป็นกาบมะพร้าวสับ ส่วน ส่วนก้อนนี้นะครับจะเป็น อันที่เป็นดินนะครับที่เราได้ทำการทดลองเลี้ยงด้วยดิน มันก็ให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเรามีวัสดุตัวไหนอยู่ที่บ้านนะครับก็ทำการกด รอบๆถุงนี้เบาๆนะครับ ดินมันก็จะออกมา เป็นก้อนอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีขี้เลื่อยติดมาบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอามือแงะแงะข้างๆออกหน่อย นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับขาวสะอาด หลังจากนั้น เราก็จะนำ กาบมะพร้าวสับนะครับ วางโปะลงไปเหมือนเดิมซึ่งลักษณะมันจะคล้ายๆกับตอนแรก ที่เราเปิดก้อนครั้งแรกนะครับ ขั้นตอนมันก็จะซ้ำกันเหมือนเดิม ซึ่ง ถ้าเห็นแล้วว่าเข้าใจหลักการมันก็จะง่ายนิดเดียวนะครับในการทำ เห็ดให้มันเกิดออกมาในรอบที่สองที่สามที่สี่ต่อไปนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการคลุมหน้ามันเหมือนเดิม อันนี้ทั้งสองก้อนเลยนะครับแล้วก็คลุมลงไป เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับเส้นใยต้องการความชื้น เมื่อมันต้องการความชื้นนะครับเราก็ ทำการคลุม ด้วยถุงพลาสติกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มไม่โดนแดดนะครับ อ่าเรามาดูหลังจากนั้นกี่วันเส้นใยมันจะขึ้นอันนี้ผมได้ ทำการเคลียร์หน้ามันตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดเดือนเจ็ด ทำในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็คลุมเอาไว้ จะสังเกตว่า เส้นใย จะเริ่มขึ้นเป็นใยขาวๆแล้วนะครับ นี่นะครับจะมี เกาะที่กาบมะพร้าวสับเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบสามเดือนเจ็ด ก็คือเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเป็นเวลาประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับใยมันก็จะเดิน คุมเริ่มคุมขึ้นมาตรงนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ประมาณสิบวัน พอครบสิบวันปุ๊บเราก็จะทำการ เปิดดอกเหมือนเดิมนะครับด้วยการนำกาบมะพร้าวสับแช่น้ำไว้หนึ่งคืนคุม หน้าใยเอาไว้แล้วเราก็จะเปิดถุงออกมา มันก็ หลังจากนั้นอีกประมาณสัก เจ็ดแปด วันดอกก็จะขึ้นออกมาให้เราได้รับประทานเป็นรอบที่สองที่สามที่สี่ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบทำเห็ดมิลกี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเห็ดดูดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับในเศษส่วนที่เหลือนี้เราจะไม่ทิ้งนะครับ เราจะนำมาใช้ประโยชน์ต่อ โดยการ คลุมนะครับ นี่นะครับ ไปเป็นปุ๋ยต่อนะครับ ทิ้งขยะก็เสียดาย เพราะมันเป็นกาบมะพร้าวยังให้ความชุ่มชื้นกับพืชต้นอื่นต่อได้นะครับ เรียบร้อยครับ บ๊ายบาย